สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกร รอบนี้ก็จะเป็นคลิปดวงความรักแบบเน้นๆแล้วนะจ๊ะ แล้วก็จะเป็นดวงรายเดือนของเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ อ่ะ โอเค เราไม่พูดกันเยอะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูดีกว่า จะแบ่งเป็นสอง part คือคนโสดกับคนมีคู่นะ แล้วก็จะเน้น เน้นที่ความรักอย่างเดียว ทำเป็นคลิปแยกออกมา เพราะตอนแรกอยากทำรวมกันในคลิปเดียวนั่นแหละ แต่รู้สึกมันจะยาวเกินไป ยาวไปคือคนตัดต่อ <chuckles> คนตัดต่อแบบ เออ ทำแยกเถอะ แล้วก็มีแถมมี request มาอีกว่าทำแยกให้หน่อยเถอะ โอเค แยกก็แยกจ้ะ เหมือนบางคนเขาแบบอยากดูเรื่องความรักแบบจุใจก็จัดให้นะจ๊ะ โอเค ชาวราศีมังกรความรักในเดือนมกราคมเนี้ยจะเป็นยังไงกันบ้าง มาเลยมา ขอเริ่มที่คนโสดก่อนแล้วกัน คนโสดก่อนนะ ขอคนโสดก่อน เดี๋ยวดูก่อนใบไหนดี ใบนี้ อืม คนโสดเป็นไงชีวิตความรัก เอาตีกันกับใคร <laughs> ไปตีกันอะ เออ คนโสดนะ ถ้าเรื่องความรักบอกเลยเนี่ย มี มีคนเข้ามานะ ไม่ใช่ไม่มี แต่ส่วนใหญ่เหมือนกับยังไม่ได้มีความจริงจังอะไรเท่าไหร่ แต่บางคน บางคน บางคนเหมือนกับสนุกกับสถานะนี้อยู่แล้วอะเนาะ มีการเข้ามาหยอกล้อพูดคุย มีการหยอกล้อพูดคุยสนุกสนานเกิดขึ้นในฐานะเพื่อนกันนี่แหละ แต่ก็มีแอบหยอดกันอย่างนั้นอย่างนี้บ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย ช่วงต้นเดือน ช่วงกลางเดือนนะจ๊ะ อาจจะมีสาวน้อยมีหนุ่มน้อยเข้ามาให้ความสนใจพอสมควรเลย ถ้าหากใครที่ยังโสดอยู่นะ หัวใจก็ได้กระชุ่มกระชวยนิดนึง หรือบอกเลยว่าช่วงกลางเดือนเนี่ย อาจจะมีสาวน้อยหนุ่มน้อยหน้าตาน่ารัก หน้าตาโอเค บุคลิกดูดีเนี่ย เข้ามาให้ความสนใจนิดนึง แต่ไพ่ไม่ได้บอกว่าจะสามารถคบหาได้ในระยะยาวหรือเปล่า บอกแค่ว่าจะมีคนเข้ามาให้ความสนใจ จากตอนแรกอาจจะรู้จักกันมาก่อนแล้วมีการพูดคุยสนุกสนานหยอกล้อกันไปมานู่นนี่นั่น เออ แล้วเริ่มแบบ เอ้ย ไอ้นี่มันมีอะไรหรือเปล่า มันคิดอะไรหรือเปล่านะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างยังไม่ชัดเจน ไม่มีความชัดเจน และที่สำคัญพูดเลยนะ เท่าที่ดูหน้าไพ่เนี่ย คุณยังไม่ได้คิดจะจริงจังอะไรกับเรื่องความสัมพันธ์ใดๆทั้งสิ้นในช่วงนี้ และเอาจริงอีกฝ่ายเองก็เหมือนกับพอใจสถานะที่แบบได้พูดคุยสนุกสนานเป็นเพื่อนเล่นอะไรอย่างนี้มากกว่า เออ ไม่ได้อยากจะลงลึกในความสัมพันธ์อะไรสักเท่าไหร่ แบบคุยกันสนุกสนาน อยู่ขีดเส้นแบ่งเลยว่า เออ เล่นกันเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อน โอเค เท่านี้พอแล้ว ไม่ข้ามเส้นเนาะ แบบนี้จะสบายใจกว่าสำหรับคนที่โสดนะจ๊ะ แอบเปิดเพิ่มใบหนึ่ง เออ อยู่สวยๆ น่ารักน่ารักไปจ้า แบบว่าอยู่สวยๆ อยู่หล่อๆ น่ารักๆ กันไปจ้ะ บอกเลยว่า ความสัมพันธ์ในอนาคตอาจจะมีเปลี่ยนแปลงกว่านี้ได้ แต่ตอนนี้ให้คงสถานะที่เป็นอยู่ไปก่อน แต่ถ้าหากใครไม่มีใครเข้ามาเลย ไม่ใช่คุณไม่สวยคุณไม่หล่อนะ คุณสวยคุณหล่อแล้วพูดตรงๆมีคนแอบมองอยู่ มีคนแอบมอง มีคนแอบชอบ มีคนให้ความสนใจ แต่เหมือนกับมันยังไม่ถึงเวลาที่จะมาบอกกล่าวหรือมาขอคบขอที่จะให้ความสัมพันธ์เป็นอะไรที่มากกว่านี้ เพราะต่างฝ่ายต่างอาจจะติดภาระหน้าที่หรือติดอะไรบางอย่างอยู่ทำให้แบบ ยังไม่ต้องการที่จะมีภาระเพิ่ม ยังไม่ต้องการที่จะเอาตัวเองไปอยู่ในความสัมพันธ์ในเชิงที่แบบเป็นคนรักหรือเป็นแฟนกันสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่ามีเสน่ห์ไหม คุณมีเสน่ห์นะจ๊ะ เป็นที่รักพอสมควร เป็นที่สนใจพอสมควรเลยจ้ะ เออ สวยๆ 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 หล่อๆเลย แต่ว่า เรื่องมีคู่คือยัง น่าจะอีกสักพักใหญ่ๆเลยแหละ ชาวราศีมังกรนะ อ่ะ อันนี้คนโสดนะจ๊ะ คนโสด มีคนคุย หัวใจแฮปปี้เบิกบานแหละ แต่ว่ายังไม่ได้จริงจังอะไรมาก อ่ะ ต่อไปเรามาดูคนที่มีคู่แล้วแต่งงานแล้วดีกว่า หรือมีกะ หรือมีครอบครัวแล้ว อืม มีความลังเลในการจะเลือกซะงั้น เอ้า ไพ่ อืม อุ๊ย ทำไม ควีนขึ้นมาสองใบเลยจ้ะ อืม ทั้งราชินีถ้วย ราชินีถือไม้เท้าขึ้นทั้งคู่เลยนะ อาแสดงว่าถ้าหากเกิด คุณแต่งงานแล้ว มีแฟนมีครอบครัวแล้ว และถ้าหากคุณเป็นผู้หญิง หรือทำหน้าที่ในฐานะคล้ายๆ ต้องเป็นฝ่ายดูแลอะไรอย่างเงี้ย บอกเลยช่วงเนี้ย คุณจะต้องเหมือนกับ เป็นคนที่คอยดูแลบ้าน ดูแลทุกสิ่งทุกอย่างในบ้าน เพราะว่าอีกฝ่ายเนี่ยอาจจะมีการแบบ เหมือนเขาค่อนข้างที่จะมีความปลีกวิเวกค่อนข้างสูง ทำให้ภาระหลายอย่างตกมาอยู่ที่คุณ แต่คุณทำด้วยความเต็มใจอย่างมากด้วยนะ คุณทำด้วยความเต็มใจเลย ยินดีเลย บางคนคนรัก หรือแฟนหรือคนที่คุณคบหาอยู่เนี่ย เป็นคนที่ค่อนข้างไม่ค่อย ไม่ค่อยชอบสุงสิงกับใคร แล้วก็ไม่ค่อยชอบออกไปพบปะผู้คน เป็นคน introvert คล้ายๆอย่างเงี้ย กลายเป็นว่าหน้าที่ที่ออกไปเจรจาพูดคุยพบปะผู้คน เป็นฝ่ายประสานสิ่งต่างๆ กลายเป็นอยู่ที่คุณ แต่ถามว่าความรักของคุณราบรื่นเรียบร้อยดีไหม ค่อนข้างราบรื่นเรียบร้อยดี แต่เอาเข้าจริงเนี่ย อีกฝ่ายที่เป็นคู่ของคุณไม่ใช่ ไม่ใช่คนไม่ดีนะ เป็นคนดีมีความรับผิดชอบมากๆ แล้วก็ดูแลคุณดีมาก เพียงแต่เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยคุย ไม่ค่อยอธิบายอะไรมาก เป็นคนเงียบๆ ไม่ ไม่ ไม่รู้เป็นอย่างนี้หมดทุกคู่หรือเปล่า แต่ว่าถ้า ถ้าหากไม่เป็นอย่างนี้มาก่อน ก็อาจจะเป็นแค่เฉพาะช่วงนี้เดือนมกราคม หรือบางคน คนที่คุณรักอาจจะมีการปลีกวิเวกอะไรหรือเปล่า มีการ ไป ไปปลีกวิเวกอยู่ที่อื่น ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่าง ทำให้เหมือนตอนเนี้ยคุณต้องรับบทบาทหน้าที่ในการดูแลบ้าน ดูแลทุกสิ่งทุกอย่าง แทนเขาในส่วนของเขาไปด้วย ถ้าพูดกันตามที่รู้สึกเลยคือบางคู่เนี่ย คนรักอาจจะมีการไปถือศีล ไปอยู่วัด ไปหรือกระทั่งถึงขนาดไป ไปถือเนกขัมมะ ถือพรหมจรรย์อะไรอย่างนี้หรือเปล่า อาจจะถึงขนาดนั้นเลยด้วยซ้ำไป เออนะ แล้วทำให้เหมือนกับคุณก็ต้องรับผิดชอบดูแลบ้านช่องห้องหอ ดูแลทุกสิ่งทุกอย่างแทนเขาไปด้วย เออ กลายเป็น กลายเป็น <chuckles> คุณรับภาระ แต่ทำ ทำด้วยความเต็มใจ ทำด้วยใจที่รู้สึก ดีใจที่ เออ อีกฝ่ายเหมือนกับ ไปพัฒนาตัวเองอยู่อะไรแบบเนี้ย หรือถ้าหากไม่ใช่เชิงนั้น คนที่คุณรักก็อาจจะมีการไปอยู่ในที่ที่ค่อนข้างแบบ เพื่อไปเรียนรู้อะไรบางอย่าง บางคนมีการไปเรียนต่อต่างประเทศ หรือว่ามีการไปเข้าคอร์สเรียนต่อ หรือว่าไปที่ไหนก็ไม่รู้ที่ทำให้เหมือนกับว่า เขาไม่สามารถที่จะมาทำหน้าที่อะไรตามปกติของเขาได้ ทำให้คุณต้องเป็นฝ่ายดูแลและทำแทนอะไรประมาณเนี้ย เออ มิติของความรักของคนที่มีคู่มีครอบครัวมันจะประมาณนี้นะ ในช่วงเนี้ยของชาวราศีมังกร แต่ถามคุณแฮปปี้ไหม คุณแฮปปี้นะ คุณมีความสุขดี คุณมีความสุขมากด้วยซ้ำที่ได้ทำหน้าที่ตรงนี้ ได้ขึ้นมาดูแลทุกสิ่งทุกอย่างอะไรประมาณเนี้ย เพื่อที่คนที่คุณรักจะได้ไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลัง เออ คุณยินดีที่จะรับบทบาทหน้าที่นี้อย่างมาก แล้วพูดเลยว่าต่อไปอนาคตความรักของคุณทั้งคู่เนี่ย มันจะยิ่งแน่นแฟ้น มันจะยิ่ง อุ๊ย น่ารัก มันจะยิ่งแบบ รักใคร่กลมเกลียวกันดีมากๆนะจ๊ะ เดือนมกราคม เดือนกุมภาพันธ์ไป น่าจะไปยาวๆอยู่ เป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากในระยะยาวเลยทีเดียว สำหรับคุณกับคนรักกับครอบครัวของคุณนะ จากหน้าไพ่คือดีมากนะจ๊ะ อันนี้คนมีครอบครัวผ่านเนาะ ต่อไปเรามาดูในหัวข้อพิเศษกันหน่อยว่า ไพ่เนี่ยอยากจะแนะนำอะไรคุณเพิ่มเติมอีกไหม หรือมีอะไรจะเตือน หรือจะอวยพรอะไรชาวราศีมังกรหรือเปล่า ในเรื่องของความรักในเดือนมกราคมนี้ เดี๋ยวขอให้ไพ่ขึ้นมานิดนึงนะจ๊ะ อ่า โอเค อืม อืม โอเค เหมือนไพ่บอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะรู้สึกว่า คุณค่อนข้างที่จะเหงาๆนิดนึง เงียบเหงาพอสมควร แล้วก็เหมือนกับ เป็นอะไรที่รู้สึกเหนื่อย รู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อ แต่คุณก็ยังคงที่จะต้องทุ่มเททำมันอยู่ เหมือนคุณรู้สึกว่าวิถีชีวิตของคุณเนี่ย มันถูกจัดสรรให้เป็นไปตามครรลอง ถูกชักนำ ถูกนำพาไปตามอะไรก็ไม่รู้ที่คุณเองก็ไม่รู้เหมือนกัน คือมองไม่เห็น มันเหมือนกับชีวิตมันคือกระแสที่นำพาคุณไป นำพามาถึงจุดนี้แล้วจะนำพาคุณไปต่อ ลึกๆคุณรู้สึกเศร้าสร้อยและว้าเหว่พอสมควร ถ้าหากจากที่ดูทั้งหมดทั้งมวลที่ผ่านมา คุณน่าจะอยู่ห่างจากคนรักสักพักหนึ่ง มี มีเหตุให้อยู่ห่างจากคนรักสักพักหนึ่ง แล้วกลายเป็นว่าคุณจะต้องทำทุกอย่างด้วยตัว ตัวคนเดียว แต่คุณก็ยินดีที่จะทำนะ แล้วคุณก็ทำมันอย่างเต็มที่ด้วย เพื่อรอที่เขาจะกลับมา แต่ลึกๆในหัวใจนั้นก็ค่อนข้างเศร้าสร้อย พอสมควรคิดถึง เออ มีความคิดถึง มีการแบบรอคอย มีความแบบรอ แล้วก็เหมือนกับไม่ ไม่ ไม่มีความรู้สึกอยากจะไปแสวงหาอะไรเข้ามาเพิ่มเพื่อให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นน่ะ คือเหมือนกับเป็นคนที่ยอมรับ แล้วยอมรับกับสภาพ เหงาก็เหงาไม่เป็นไร เศร้าก็เศร้าไม่เป็นไร เออ เหมือนกับเป็นคนที่แบบพร้อม พร้อมที่จะเหงา พร้อมที่จะเรียนรู้อยู่กับความเหงา ความเศร้า พร้อมที่จะเรียนรู้อยู่กับตัวเอง อืม แล้วยังไงต่อคะเนี่ย อืม ขอเปิดเพิ่ม เออ อ่า The Emperor ขึ้น แล้วบอกเลยว่า เดี๋ยวต่อไปในอนาคตเนี่ย จิตใจคุณจะเข้มแข็งขึ้น แล้วพอถึงวันที่คนที่คุณรักกลับมา หรือเกิด เกิดการรี เขาเรียกนะ เกิดการกลับมาพบปะกันอีกครั้ง จากก่อนหน้านี้ดูมีการปลีกวิเวกอะไรกันเกิดขึ้นเนาะ ถ้าหากเขากลับมาอีกครั้งหนึ่ง ความรักหรือความอะไรต่อมีอะไรมันจะดีขึ้น The Emperor ขึ้นเหมือนกับไพ่บอกว่าถ้าเป็นไปได้คุณไม่รู้จะทำไงจริงๆ พึ่งให้พึ่งผู้ใหญ่ ให้พึ่งผู้หลักผู้ใหญ่ มีอะไรให้ปรึกษาผู้ใหญ่นะ พยายามอย่าเก็บไว้คนเดียวแล้วกัน ถ้าหากมันถึงจุดที่คุณรู้สึกไม่ไหวแล้ว รู้สึกไม่ไหวอ่ะ ขอหาคนพูดคุยหน่อย ให้ปรึกษาและคุยกับคนที่เป็นผู้ใหญ่ จะดีกว่า คุณจะได้รับคำแนะนำที่ดีอย่างน้อย ทำให้คุณรู้ว่าเอาไงต่อ แล้วคุณจะ อ๋อ The Emperor ขึ้น The Empress ขึ้นเลยนะ เออ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพอผ่านช่วงนี้ไปเนี่ย ความสุขสดใสก็จะกลับคืนมา ขอให้คุณอดทนอดกลั้นให้มันผ่านช่วงนี้ไปก่อนเท่านั้นเอง มันจะเหงา มันจะเศร้าสร้อย มันจะอึมครึมอยู่แค่ช่วงระยะเวลาเดียว เดี๋ยวพอผ่านช่วงนี้ไปได้ เชื่อเถอะว่าพอเข้าเดือนกุมภาพันธ์ชีวิตความรักของคุณจะกลับมาสดใส พอเปิดมาเสร็จเนี่ย The Emperor ขึ้นคู่กับ Empress เนาะ จักรพรรดิกับจักรพรรดินีขึ้นคู่กัน เพราะฉะนั้นความรักของคุณดีงามสวยงามแน่นอน รอให้มันผ่านเดือนนี้ไปให้ได้แล้ว ผ่านความเศร้าโศกเสียใจหรือความเหงาความเศร้าอะไรพวกนี้ไปให้ได้ก่อน แล้วเดี๋ยวมันจะดีแน่นอน ขอให้คุณอดทน ขอให้คุณตั้งหน้าตั้งตาทุ่มเทกับงานกับสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้าไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวก็จะดีขึ้น ใครที่อยู่ห่างอย่าง ใครที่อยู่ห่างจากคนที่รัก มันจะกินระยะเวลาแค่แป๊บเดียว เดี๋ยวถึงเวลาเขาก็กลับมา อ่า โอเค แล้วก็จะได้มาอยู่ร่วมกันอีก มีความสุขร่วมกันอีกครั้ง เพราะฉะนั้นขอให้คุณอดทนรอคอยนิดนึงนะจ๊ะ อ่า ความรักสดใสรออยู่นะ ชาวราศีมังกรใจเย็นๆนะจ๊ะ โอเค เรียบร้อยค่ะ ชอบกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ได้นะจ๊ะ หรืออยากจะติชมแนะนำอะไร คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยจ้า แล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม Horo With Sis ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย